สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRA CPT วันนี้จะพาทุกคนมาอยู่กับเน็ตฟรีแล้ว อย่างแรกเลยเราฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วย ก็เน็ตฟรีที่เราจะมา บอกทุกคนในวันนี้ สามารถกดเราได้เลย ฟรีตัวแรกที่ฉันจะบอกทุกคน ฉันจะบอกทุกคนว่า เป็นเน็ตฟรีตัวนี้ ที่ฉันจะบอกทุกคน จะเป็นดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสี่ อ่าเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่งออก ตัวตัวนี้เป็นหนึ่งกิกใช้งานได้ที่หนึ่งวัน ลองกดสมัครดูได้ ตัวต่อไปตัวที่สองดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งห้าเสียงต่อออกตัวนี้เป็นหก เอ็ม บี ใช้งานได้ที่หนึ่งวัน แล้วก็สมัครดูได้ แต่ตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันหนึ่งหกศูนย์เสียงต่อออกตัวนี้เป็นหนึ่งกิกใช้งานได้ที่หนึ่งวัน และตัวต่อไปจะเป็นดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสองเสียงต่อออกนี่เป็นสามร้อยแปดสิบ เค บี ใช้งานได้ที่ หนึ่งชั่วโมง แต่ตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจันห้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสามห้าเสียงจะออกทีนี้เป็นสามร้อยแปดสิบ เค บี ใช้งานได้ที่หนึ่งวัน ก็สามารถลองไปกดตามสมัครตามที่เราบอกทุกคนได้เลย ก็บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดนะเน็ตฟรี AIS นะไม่ควรมีเงินติดค้างอยู่ในซิม ดอกจันห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสองเสียบจะออกตัวนี้เป็นสามบาทแบบ ซี เค บี ใช้งานได้ที่หนึ่งชั่วโมง แล้วก็สมัครดูได้ก็ตามนี้นะ ตามที่เราบอกทุกคนไป ก็โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะ